สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่มดข้าวปุ้นอยากจะชวนเพื่อนๆเข้าเรื่องเลยนะ ไม่อยากพูดอะไรเยอะ อยากชวนเพื่อนเพื่อนที่เป็น Twin Flame เรามากบฏ กับจักรวาลกัน <laughs> ที่ข้าวปุ้นพูดว่ากบฏกับจักรวาลก็คือ เพื่อนรู้ไหมว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนได้ยังไง มันเกิดขึ้นเพราะตัวเพื่อนเอง ตัวเพื่อนเลย การที่เราจะมี Twin Flame ได้ เพราะ เพื่อนเป็นคนชอบร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน ผ่านวัดไหน ผ่านเทพองค์ไหน บูชาโต๊ะพระตรงไหน เพื่อนชอบขอพร ขอให้เจอคนดีๆ ขอให้เจอคู่บุญบารมี ขอให้เจอคนศีลเสมอกัน ขอให้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้ชีวิตหลังจากนี้เจอแต่คนดีๆ อย่าเจอความผิดหวังความเสียใจในความรัก แต่ทำไมเราต้องผิดหวังเสียใจในความรัก เข้าใจไหม ทำไมถึงไม่สมหวังกับคู่ Twin Flame เพราะคำว่าคนดีๆไง เพื่อนจึงต้องดีก่อน เพื่อนจึงต้องทำตัวเองให้ดีก่อน น้อยคู่ค่ะ เขาพูดว่าบนโลกใบนี้อาจจะยังไม่มีเลยด้วยซ้ำคู่ Twin Flame <laughs> ที่ได้รักกันจริงๆ เพราะมันยากการที่จะรักตัวเองโดยที่แบบ โดยแท้จริง นะคะ การมีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง รักตัวเองโดยแท้จริง มันยาก ด้วยการที่ เราเป็นมนุษย์ เราขับเคลื่อนชีวิตด้วยความรัก ข้าวปุ้นเชื่อว่าใครหลายๆคนคือ อยู่ในพะวงของคำว่าแบบ ชีวิตจะเป็นยังไงก็ได้ แต่ขอให้ได้รัก ขอให้มีความรักสักครั้ง ขอให้มีความรักแท้สักครั้งหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่เพื่อนๆขอ แต่คำว่ารักแท้ มันได้มายาก เพราะว่าคุณต้องเริ่มจากการรักตัวเองให้มากๆ จนไม่ต้องการเขาแล้วอะ เพื่อนทำได้ไหม เพื่อนรักตัวเองจนไม่อยากได้เขาแล้ว เพื่อนทำได้ไหมคะ ถ้าเพื่อนทำได้ เพื่อนจะได้เขา <laughs> ยากเนาะ <laughs> มันยากนะ มันยากมากๆ สำหรับคนที่แบบ ประเภทที่ ฝังจิตฝังใจกับความรัก หรือบูชาความรักมากๆ หรือเพื่อนคิดอยู่ตลอดเวลาว่าต้องเป็นคนคนนี้เท่านั้น ถ้าไม่ใช่คนคนนี้จะไม่เอาใครเลย ถ้าเพื่อนคิดแบบนี้คือผิด นั่นคือคุณไม่ได้รักตัวเองมากพอ คุณไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอความสุข คุณจมปักอยู่กับอะไรแบบเนี้ย อยู่กับคนคนหนึ่งที่คุณฝังจิตฝังใจว่า เอ้ย เขาคือคู่ twin flame เอ้ย เขาคือ soulmate ของเรา มันเลยทำให้เราไม่เปิดใจให้คนอื่น มันถึงเป็นบททดสอบที่ราคาแพงมากๆสำหรับเพื่อนๆหลายๆคน แล้วเมื่อวานวันที่ 10 เป็นวันอธิษฐานจิตของคู่ twin flame ข้าวปุ้นตัวสั่นไปหมดเลย มันเป็นวันอธิษฐานจิตของคู่ twin flame ในช่วงเวลา 2 ทุ่มกว่าๆ มีคนไหนที่อธิษฐานจิตเรียก twin flame กลับมาไหมคะ ถ้าคุณเรียกกลับมาอาจจะได้นะ แต่คุณก็ต้องกลับมาดูแลตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าตัวเอง เอ้ย ที่ข้าวปุ้นบอกว่าวันนี้ข้าวปุ้นจะพาเพื่อนๆกบฏ ข้าวปุ้นจะพาเพื่อนๆกบฏต่อจักรวาล ข้าวปุ้นสงสารตัวปุ้นเอง แล้วปุ้นก็รู้สึกสงสารทุกๆคนที่อยู่ในภวังค์ของความทุกข์ในเวลานี้ ข้าวปุ้นอยากให้เพื่อนๆที่เป็น twin flame จริงๆ จริงๆนะ ที่เป็นคู่ twin flame จริงๆ มี buddy twin flame ด้วยกัน เอ้ย มี buddy twin flame ด้วยกัน ที่ข้าวปุ้นบอกจะพาเพื่อนๆกบฏ เพราะว่าข้าวปุ้นจะพาเพื่อนๆฝืนลิขิต ฝืนจักรวาล จริงๆแล้วพวกคุณ <laughs> ไม่ใช่มนุษย์บนโลกใบนี้ <laughs> เอ้ย เชื่อเรื่องเอเลี่ยนไหม เพื่อนอันนี้ข้าวปุ้นจะเล่านิทานให้ฟัง ข้าวปุ้นจะเล่าที่จะพูดตอนนี้คือมันเป็นนิทานนะเพื่อนอย่าซีเรียส ถ้าปุ้นหัวเราะแปลว่าบางทีมันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ แสดงว่าปุ้นไม่ได้ซีเรียส แล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนๆซีเรียสด้วย คุณอาจจะเป็นเอเลี่ยนเพื่อน twin flame คือเอเลี่ยน คุณคือมนุษย์ต่างดาวที่อยู่อีกดาวดวงหนึ่งแล้วก็มาหลงบนโลกใบนี้ แล้วคุณก็ไม่ยอมกลับบ้านตัวเอง และการกลับบ้านของคุณ คุณจะกลับบ้านเกิดของคุณได้ ก็ต่อเมื่อคุณต้องทำภารกิจอะไรบางอย่างบนโลกใบนี้ จะร้อยชาติพันชาติ คุณต้องทำให้สำเร็จ และจุดสำเร็จที่สุดของภารกิจคือนิพพาน นิพพานเท่านั้น คือภารกิจ อันสุดท้ายที่คุณจะต้องทำ การที่มี twin flame ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมาคู่กันแล้ว จะต้อง มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆหรือมีลูกด้วยกันไม่ใช่บางคนก็ไม่จำเป็นต้องมีลูกบางคนคือถ้าคุณสองคนมีภารกิจอยู่แล้วคือการช่วยเหลือคนอื่นเยียวยาคนอื่น อะไรแบบเนี้ย คุณก็ทำภารกิจไปส่วนมากคู่ประเภทเนี้ยจะไม่ค่อยมีบุตรมีลูกด้วยกัน แต่ถ้าบางคู่ที่เป็น twin flame แต่ว่าคุณไม่ได้เป็นหมอดูหรือไม่ได้เป็น นักจิตวิทยานักบำบัดหรือว่าเป็นคนที่คอยแบบ ทำงานเกี่ยวกับสงเคราะห์สถานสงเคราะห์หรือว่าช่วยเหลืออะไรใครคุณก็จะมีบุตรขึ้นมา และบุตรของคุณจะเป็นบุตรที่ ถูกถ่ายทอดจากคู่ twin flame สองคนนะ ที่แบบว่าเติบโตทางจิตวิญญาณ twin flame คือการให้คุณเติบโตทางจิตวิญญาณคือการรักตัวเองโดยแท้จริง เป็นยังไงการไม่เสียใจในความรักแล้วการอยู่กับตัวเองได้โดยมีความสุข แล้วคุณสามารถมีแฟนกี่คนก็ได้เพื่อนคุณจะไป กับใครก็ได้ คุณอย่ายึดติดแค่คำว่าแบบ twin flame twin flame นั่นคือการยึดติดพระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้คุณยึดติดเดินทางสายกลางเพื่อน เปิดใจให้คนอื่นบ้าง อย่ายึดติดอยู่แค่คนคนเดียวนั่นแปลว่าคุณยังรักตัวเองไม่มากพอถ้าคุณยึดติดกับแค่คนคนเดียวที่ปุ้นจะบอกพาเพื่อนๆมากบฏ เขาปุ้นจะให้เพื่อนๆจับคู่ buddy twin flame แล้วช่วยเยียวยาซึ่งกันและกันก็คือเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อน สนทนาหรือบางคน อาจจะได้รักกัน ได้อยู่กินได้แต่งงานกันก็ได้ต่อให้มีอีกคนหนึ่งอยู่ในหัวของเราก็ช่างมันเพื่อน ช่างมัน นะ เขาก็จะค่อยๆจางไปเราไม่ได้คิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา เราไม่ได้คิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาแต่เราต้องอวยพรให้เขามีความสุขเราต้องมีความสุขและชีวิตเขาอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีความสุขเช่นเดียวกัน นะคะ แล้วการจับคู่ twin flame ของข้าวปุ้นอาจจะต้องสื่อสารทีละคนว่าคุณใช่ twin flame จริงหรือเปล่า เพราะมันจะมีคนแบบลวงโลก มาหาผลประโยชน์ในนี้ แต่คุณหลอกแม่มดข้าวปุ้นไม่ได้ ข้าวปุ้นต้องคุยทีละคน ต้องคุยทีละคนว่าคุณเป็น twin flame แล้วข้าวปุ้นจะดึงเข้ากลุ่มไลน์ twin flame และกฎของการคบกันของคุณปุ้นจะดูดวงสมพงษ์จากวันเดือนปีเกิด คุณสองคนต้องดวงสมพงษ์กันเท่านั้นถึงจะเป็นคู่ได้ บางคู่ปุ้นเชื่อว่าน่าจะแบบได้อยู่กินกันเลยแหละได้รักกันจริงๆเพราะคุณจะเป็นคนที่เข้าใจกัน คุณจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันปุ้นไม่อยากให้เพื่อนๆเหงา เขาปุ้นไม่อยากให้เพื่อนๆที่มี twin flame หรือมีอะไรบางอย่างอยู่ในหัวเนี่ยมีใครบางคนอยู่ในความรู้สึกตลอดเวลาต้องรู้สึกเหงาหรือโดดเดี่ยว ปุ้นเชื่อว่าทุกคนต้องการอ้อมกอดดีๆที่ อบอุ่นข้าวปุ้นก็ต้องการเหมือนกันข้าวปุ้นเหงา มันเหงาหัวใจ มันเหงาร่างกาย ร่างกายก็เหงา แต่ว่าข้าวปุ้นมี soulmate อีกคนหนึ่ง ข้าวปุ้นมี twin flame twin flame ของข้าวปุ้นคือเขาเป็นทั้ง soulmate twin flame แต่ว่าข้าวปุ้นยังไม่ผ่านกฎของจักรวาลปุ้นยังรักตัวเองไม่ได้เพื่อน ข้าวปุ้นยังรักตัวเองยังไม่มากพอ twin flame ก็เลยยังไม่มา แต่ว่าปุ้น จะเลือก soulmate อีกคนหนึ่ง ของข้าวปุ้น <laughs> เวลาที่เรารู้อะไร เวลาที่เรารู้อะไรล่วงหน้ามันเหนื่อยเนาะ ปุ้นไม่อยากอยู่ในจุดแบบนี้เลยที่แบบว่า ต้องรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร ต้องรู้ว่าตัวเองต้องยังไง ต้องรู้จักคู่ของตัวเอง เพราะปุ้นอยากปล่อยให้ชีวิตมันโฟลว์แบบว่า ต่อให้เจอเจ้ากรรมนายเวรก็ช่างมัน ก็เจอไปอะไรเงี้ย แต่พอเรามาอยู่ถึงจุดๆเนี้ย มันเหมือนเราคัดกรองคนเข้ามาในชีวิตเราหนักหน่วง หนักหน่วงมาก มันกลายเป็นทำให้เราแบบมีเพื่อนน้อย ปิดกั้นตัวเอง แล้วก็ปิดกั้นหัวใจของตัวเอง เพียงเพราะเรายึดติดกับคำว่า soulmate twin flame มันเลยทำให้เราไม่เปิดโอกาสให้ใครเลย นะคะ ประมาณนั้นเนาะ เขาเพิ่งจะพาเพื่อนๆกบฏกับจักรวาล เมื่อจักรวาลทำแบบนี้กับเรา แต่ว่า ท่านก็ไม่ผิด เพราะเราเป็นคนเรียกร้องให้มันเกิดขึ้นเอง คุณขอพรเอง คุณอ้อนวอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอง ว่าขอให้เจอคนดีๆ แต่การที่คุณจะเจอคนดีๆ คุณต้องเป็นคนดีไง คุณต้องเป็นคนที่ดี ดีก่อนเพื่อน เพื่อนต้องดีก่อน เพื่อนถึงจะได้คนดี เพื่อนดีหรือยัง เพราะเพื่อนยังไม่ดีพอไง Twin Flame ก็เลยยังไม่มา อ่ะข้าวปุ้นจัดได้เลย จัดได้ถ้าเพื่อนยังทุกข์ ถ้าเพื่อนยังทุกข์กับความรักกับคู่ Twin Flame ปุ้นก็ไม่ได้ดี เพราะปุ้นยังดีไม่พอ ปุ้นเลยยังไม่ได้ Twin Flame ของปุ้น แต่ตอนนี้ปุ้นจะไม่เอา Twin Flame แล้ว ปุ้นจะเอา soulmate อีกคนหนึ่ง ที่น่ารักตะมุตะมิ ให้เขาเข้ามา ไม่ใช่ปุ้นจะให้เขาเข้ามาแล้ว เพื่อมาเป็นอะไรที่เป็นตัวตายตัวแทนหรือว่าอีกคนหนึ่ง เขาปุ้นเชื่อว่าเขาปุ้นสามารถเปิดใจรักเขาได้ เขาปุ้นรักเขาได้ แล้วเขาก็น่าจะทำให้เขาปุ้นรักเขาได้ แล้วเขาปุ้นก็จะพูดทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ในหัวของเขาปุ้น เพราะว่า soulmate จะต้องเป็นอะไรที่เป็นคู่กันอะ อาจจะเป็นคู่กันในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะเราเคยทำบุญร่วมกันในอดีตชาติก็เลยต้องเกิดมาเป็นเนื้อคู่กันเนื้อคู่เราบนโลกใบนี้เพื่อนเราจะ มี <laughs> เนื้อคู่กี่คนก็ได้ นะคะ เราจะมีคู่อีกกี่คนก็ได้บางทีก็คู่กรรมคู่เวร บางทีก็เป็นคู่แบบว่าคู่บุญคู่บารมีพอถึงวันหนึ่งก็ต้องจากกัน วันหนึ่งทุกคนก็ต้องตายอย่าไปอะไรมากกับความรัก นะ ทำมาหากินใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุข ถ้ามันไม่มีใครเลยก็ทำงานเยอะๆเพื่อทำงานเยอะๆหาเงินให้ได้เยอะๆแล้วไปซื้อกิน <laughs> นะเข้าใจไหมทำงานนี่ข้าวปุ้นก็คิดอยู่ว่าปุ้นแบบ <laughs> เมื่อไหร่ประเทศจะเปิดเมื่อไหร่ข้าวปุ้นจะได้ซื้อกินสักที <laughs> ข้าวปุ้นก็อยากซื้อกินเหมือนกันเอาเป็นว่าใครที่เป็น Twin Flame และคิดว่าตัวเองเป็น Twin Flame จริงๆ add ไลน์ข้าวปุ้นมาและข้าวปุ้นอาจจะต้องคุยส่วนตัว เพื่อจะสื่อสารจิตของคุณว่าคุณใช่หรือเปล่าถ้าคุณ <laughs> ไม่ใช่คุณไม่ต้องมาอยากลองของของแม่มดนะ แม่มดบอกไว้ก่อน นะคะ ว่าแม่มดจะพาเพื่อนๆมากบฏกับจักรวาลกัน เรื่องนี้ต้องสนุกแน่ๆเพื่อนเรื่องนี้ต้องสนุกแน่ๆโอเคไหมคะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ พอทักมาแล้วข้าวปุ้นขอ วันเดือนปีเกิดของเพื่อนๆด้วยข้าวปุ้นจะได้เช็คดวงให้ นะว่าดวงสมพงษ์กับใคร นะคะแต่สำหรับข้าวปุ้นข้าวปุ้นบอกทิกก็ได้ของข้าวปุ้นนะ ต้องเป็นคนเกิดวันพุธ ราศีตุล ปีกุล หรือไม่ก็ปี ทำไมมันติดอยู่ในปากปีวอก กุล วอก มะแม่ไอ้มะเมียมะเมียเท่านั้นกุลวอกมะเมีย วันพุธราศีตุลกุลวอกมะเมีย ที่สามารถ เป็นดวงสมพงษ์กับข้าวปุ้นได้ นะคะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องล่ำลาไปแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคงจะตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เพื่อนๆจะมี buddy Twin Flame ไว้คอยดูแลหัวใจซึ่งกันและกัน ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นคงล่ำลา bye ค่ะ